ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี iLevel สถาบันเสริมทักษะคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ หลักสูตรระดับโลก แบรนด์การศึกษาอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี 21 ปีติดต่อกัน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น แฟรนไชส์ที่ตอบโจทย์การศึกษาสมัยใหม่ เรียนด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง และสนุกในการแก้ไขปัญหา เป็นเลิศทางด้านคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เป็นผู้นำด้านหลักสูตร Critical Thinking ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น 100,000 บาท สนใจโทร 095 594 7598
ขายอะไรดีได้ทุกยุคสมัย เริ่มตอนไหนก็รวย ถามกันมากเหลือเกินว่าขายอะไรดี คำถามนี้ตอบยาก เพราะสินค้าส่วนใหญ่ก็มีคนขายอยู่แล้ว ถ้าเราเปิดร้านใหม่ก็เท่ากับว่ามีคู่แข่งรออยู่เพียบ แต่ถ้าเปลี่ยนแนวคิดแทนที่จะถามว่าขายอะไรดี ลองหันมาถามตัวเองว่ามีสินค้าอะไรที่คนต้องการทุกยุคสมัย เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com มองว่าสินค้าใดๆที่คนต้องการเป็นประจำ ต้องซื้อเหมือนเป็นของจำเป็น ต้องซื้อเพราะว่าใจรัก ต้องกิน ต้องใช้เหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัว สินค้าเหล่านี้ต่อให้มีคู่แข่งมากแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว เพราะจำนวนลูกค้าก็มีมากตามไปด้วยเช่นกัน ลองมาดู 10 สินค้าขายดีทุกยุคสมัยไว้เป็นแนวทางสำหรับใครอยากเปิดร้านจะได้ขายดีกันทุกๆคน 1. ส้มตำ อาหารอีสาน จุดเด่นของอาหารสไตล์อีสานคือรสชาติที่ร้อนแรง จัดจ้าน สังเกตว่าทุกวันนี้แค่ร้านส้มตำไก่ย่างเล็กๆ ก็ยังขายดี และคนก็กินได้ไม่มีเบื่อ ขอเพียงทำให้อร่อย มีคุณภาพในบริการที่ดี สินค้าสะอาด เรื่องลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วง มีสับเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ขาดสาย เคล็ดลับในการเปิดร้านก็ยังเน้นที่ทำเล โดยเฉพาะย่านชุมชน โรงงาน หอพัก อพาร์ตเมนต์ต่างๆ การเริ่มต้นลงทุนขึ้นอยู่กับขนาดร้าน วิธีการหากำไรของแม่ค้าส้มตำส่วนใหญ่ คือการซื้อวัตถุดิบทีละมากๆ แล้วกำหนดเป็นต้นทุนของตัวเองไว้ ซึ่งวัตถุดิบบางอย่างซื้อครั้งเดียวแต่อยู่ได้หลายวัน กับวัตถุดิบบางอย่างที่ต้องซื้อสดวันต่อวัน หรือบางคนมีวิธีลดต้นทุนตัวเองด้วยการปลูกมะละกอเอง ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ตลาด ต้นทุนวัตถุดิบก็จะลดลง เอาไปหมุนให้กำไรมีมากขึ้นได้ เช่น แฟรนไชส์อีแซบอีสาน แฟรนไชส์ร้านอาหารอีสาน มีวิธีการปรุงด้วยผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ทำให้ง่าย สะดวกรวดเร็ว 2. อุปกรณ์สัตว์เลี้ยง เรื่องของสัตว์เลี้ยงถ้าใครไม่ชอบก็ต้องบอกว่าเปิดร้านแบบนี้แล้วจะขายได้เหรอ แต่คนที่เปิดร้านอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงมีกำไรดี เพราะมีกลุ่มลูกค้าที่รักสัตว์อยู่จำนวนมาก กลยุทธ์สำคัญในการเปิดร้านให้ขายดี คือต้องรู้จักเลือกสินค้ามาขายในร้าน ทั้งกลุ่มอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง เช่น เสื้อ กระเป๋า ปลอกคอ สายจูง เป็นต้น หรือกลุ่มอาหารสัตว์ ซึ่งการจะทำให้ร้านมีกำไร เราต้องติดต่อซื้อสินค้าเหล่านี้จากโรงงานผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายเพื่อให้ได้ราคาต้นทุนต่ำ ตัวอย่างของคนที่ทำอาชีพนี้ให้ข้อมูลว่า สินค้าอย่างอาหารสัตว์กำไรอยู่ที่ 5-15% แล้วแต่บริษัท ส่วนอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงกำไรอยู่ที่ 20-30% และสำคัญคือเรื่องทำเล ต้องสำรวจว่าย่านที่จะเปิดร้านมีกลุ่มลูกค้าเรามากน้อยแค่ไหน หากเปิดในพื้นที่พลุกพล่านจริง แต่ไม่มีกลุ่มคนเลี้ยงสัตว์ก็ดูจะเปล่าประโยชน์ทันที 3. ผลิตภัณฑ์ความงาม ทุกยุคสมัยคนเรายังรักสวยรักงามเสมอ ดังนั้นสินค้าความงามจะไม่มีวันตกยุค ส่วนจะขายได้ขายดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เช่น ในยุคนี้การตลาดออนไลน์มาแรง จึงควรเพิ่มช่องทางออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น วิธีการนำเสนอสินค้าก็สำคัญ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ายุคนี้การรีวิวและการอัดคลิปต่างๆ มีส่วนช่วยในการทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ดี หากไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ แต่มองว่าอยากลงทุนในธุรกิจด้านความงาม มีแฟรนไชส์น่าสนใจให้ได้เลือกลงทุน เช่น Beauty Center ที่ถือได้ว่าเป็นธุรกิจความงามครบวงจร เลือกได้เลยว่าอยากเปิดร้านขายแบบออนไลน์ หรืออยากมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง ในส่วนของขายแบบออนไลน์ ทางแฟรนไชส์เขาจัดหน้าเว็บมาให้ พร้อมอัปเดตสินค้าให้ต่อเนื่องเรามีหน้าที่แค่โปรโมทเว็บไซต์ให้คนรู้จัก พูดคุยกับลูกค้าที่ต้องการสินค้า เมื่อมีออเดอร์สามารถให้ทางแฟรนไชส์จัดส่งให้ลูกค้าในนามของเราได้ทันที ถือได้ว่าง่าย สะดวก เหมาะสมกับการลงทุนในทุกยุคสมัย 4. ข้าวแกงอาหารสำเร็จรูป ถ้าเปิดเป็นร้านเต็มรูปแบบไม่ใช่ร้านตลาดนัด เงินทุนเริ่มต้นประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท สำหรับค่าของและอุปกรณ์ที่ใช้ในร้านข้าวแกง พวกเตาแก๊ส ตู้ รถเข็น และวัตถุดิบต่างๆ แต่หากเป็นร้านข้าวแกงตลาดนัด เงินทุนเริ่มต้นก็จะมีค่าวัตถุดิบสำหรับทำอาหารและค่าเช่าสถานที่มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของที่จะขายเป็นสำคัญแต่ทั้งนี้ก็ยังนับว่าข้าวแกงเป็นอาชีพที่ขายง่าย ขายดี ขายได้ทุกยุคสมัย สำคัญคือควรเน้นให้สินค้ามีคุณภาพ มีหลากหลายชนิดให้ลูกค้าเลือก ต้องรู้จักวิธีการลดต้นทุน แต่ไม่ลดคุณภาพ รวมถึงควรมีกลยุทธ์การขายที่ดี จะช่วยให้ขายง่ายขายดีมากขึ้น 5. เครื่องดื่มชานมไข่มุก ร้านกาแฟ ถ้าให้จัดอันดับสินค้าขายดีทุกยุคสมัย เครื่องดื่มสุดฮิตอย่างชานมไข่มุก กาแฟจะต้องอยู่อันดับต้นๆ ที่คนพูดถึง แม้คู่แข่งจะมาก แต่ความต้องการสินค้าก็มากด้วยเช่นกัน การลงทุนนั้นเลือกได้ทั้งแบบเปิดร้านเอง หรือเลือกซื้อแฟรนไชส์ที่มีจำนวนมาก เช่น ชอบชา ชาไข่มุกไอชา ซูโม่ชา ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกบาบูแบ มารุชา โนมิชา ซึ่งแฟรนไชส์เหล่านี้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ส่งเสริมการตลาดให้ผู้ลงทุนเป็นอย่างดี และยังมีแพ็กเกจการลงทุนให้ได้เลือกหลากหลาย หรือหากสนใจเปิดร้านกาแฟก็มีอีกหลายแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ เช่น Worldwide Coffee Star Coffee กาแฟเขาทะลุชุมพร กาแฟดริปเมโซเอ็ก กาแฟมวลชน Coffee Today เป็นต้น การมีร้านเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าชานมไข่มุก สำคัญคือในเรื่องของทำเลที่ดี หากอยู่ในพื้นที่พลุกพล่านใกล้โรงเรียน โรงงาน ย่านออฟฟิศ หรือแหล่งชุมชน ก็จะเพิ่มโอกาสในการขายที่ดีในทุกยุคสมัย 6. เสื้อผ้ารองเท้า โดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองและรองเท้ามือสองเป็นสินค้าที่ขายดีในทุกยุคสมัย เหตุผลสำคัญที่ทำให้ขายดี เพราะราคาไม่แพง หลายคนซื้อเสื้อผ้ารองเท้าตามแฟชั่น แต่จะให้ซื้อแบรนด์เนมหรือมือหนึ่งก็สู้ราคาไม่ไหว บางคนชอบดีไซน์รูปลักษณ์ของเสื้อผ้าและรองเท้ามือสองที่มีความคลาสสิก ธุรกิจนี้จึงได้เติบโตได้ในทุกยุคสมัย และยังเป็นสินค้าที่ขายได้เรื่อยๆ เคล็ดลับสำคัญคือต้องขยันหาแหล่งสินค้าราคาถูกเพื่อลดต้นทุน รู้จักทำการตลาดให้กว้างขวาง ยกตัวอย่างแม่ค้ารองเท้ามือสองที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ เขาเริ่มลงทุนครั้งแรกแค่ 5,000 บาท ไปรับสินค้าจากโรงเกลือ ได้รองเท้ามาประมาณ 100 คู่ ราคาโรงงานในขณะนั้นคู่ละ 45 บาท เริ่มเอามาขายตามตลาดนัดคลองถมต่างๆ คู่ละ 79-100 บาท กำไรจากการขายล็อตแรกประมาณ 4,000-5,000 บาท จากนั้นก็เริ่มต่อยอดหาสินค้ามากขึ้น ขยายช่องทางการขายมากขึ้นจนประสบความสำเร็จและมีรายได้จำนวนมาก 7. ขนมทานเล่น ขนมทานเล่นรับรองว่าขายดีทุกยุคสมัย เหตุผลคือราคาสินค้าไม่แพง และเป็นสินค้าที่กินได้เพลินๆ ยิ่งคนทำงานนักศึกษา พ่อบ้านแม่บ้าน จะนิยมอาหารทานเล่นเหล่านี้มาก ยกตัวอย่างอาหารทานเล่นที่ขายดี เช่น เครป วาฟเฟิล กล้วยทอด มันทอด ถั่วทอด เป็นต้น ส่วนจะเลือกขายอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเรา ยกตัวอย่างหากต้องการเปิดร้านเครปขนาดเล็กใช้งบลงทุนไม่เกิน 10,000 บาท สำหรับค่าอุปกรณ์และวัตถุดิบเริ่มต้นราคาขาย ถ้าพูดถึงเครปคิดเฉลี่ยแค่ 50-80 แผ่น รายได้ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทต่อวัน หากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังเหลือกำไรเกินครึ่ง หรือถ้าอยากจะเลือกสินค้าที่ขายง่ายทำง่ายก็แนะนำถั่วทอดมันทอดกล้วยทอด ขนมไข่เต่าที่แม้จะดูเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาแต่คนกินไม่ธรรมดาเพราะเราขายได้เรื่อยๆ งบในการลงทุนเริ่มต้นก็ไม่แพง และปัจจุบันมีแฟรนไชส์ที่เกี่ยวกับขนมทานเล่นมากมาย อย่างเช่น เคปอเด มารุวาฟเฟอร์ ถั่วแผ่นนคร กล้วยทอดติดดาว ซึ่งแฟรนไชส์เหล่านี้มีแพ็กเกจลงทุนมาพร้อมอุปกรณ์ และสอนวิธีการทำเมนูต่างๆ สอนกลยุทธ์การเปิดร้าน เทคนิคการทำตลาด สนับสนุนด้านวัตถุดิบต่างๆ ให้เราได้เปิดร้านได้ง่ายขึ้น 8. สินค้าออนไลน์ สมัยก่อนพูดถึงเรื่องออนไลน์อาจดูเหมือนไกลตัว แต่ในยุคนี้และยุคต่อๆไปสินค้าออนไลน์คือเรื่องใกล้ตัวที่จะเฟื่องฟู การจะขายดีมีกำไรแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการขาย กลยุทธ์การตลาด สินค้าที่จะขาย ปัจจุบันเราสามารถขายสินค้าต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไอที สินค้าความงาม เสื้อผ้า รองเท้า เป็นต้น โดยมีเหล่าคนดังในโลกออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จในการขาย ให้เราสามารถดูเป็นตัวอย่างได้จำนวนมาก และสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ด้านนี้ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ก็มีแฟรนไชส์ส่งเสริมให้เราทำธุรกิจที่ง่ายขึ้น อย่าง Beauty Center ที่เน้นการขายสินค้าความงาม โดยมีเว็บไซต์ให้เราไปโปรโมทสินค้า เมื่อมีออเดอร์จากลูกค้าก็จัดส่งได้ทันที หรือแฟรนไชส์ในหน้าออนไลน์ที่ให้เราทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายได้ทันทีกว่า 50% รวมไปถึงสินค้าไอเดียของ I Do for Idea ที่มีเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุให้เราไปสร้างสรรค์งานฝีมือและมีคอร์สเรียนสอนวิธีการทำตลาดออนไลน์อีกด้วย 9. ลอตเตอรี่ คนไทยกับการเสี่ยงโชคถือว่าเป็นของคู่กัน ลอตเตอรี่จึงขายดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เทคนิคการขายอย่างไร จะเป็นผู้ค้ารายใหญ่กระจายให้ผู้ค้ารายย่อย หรือจะเลือกขายแบบออนไลน์ โดยเริ่มจากโพสต์ขายใน Facebook หรือสร้างกลุ่มซื้อขายใน LINE เพื่อโพสต์เลขลอตเตอรี่ที่ได้รับมาในงวดต่างๆ ให้ลูกค้าจะได้จองเลขที่ชื่นชอบ และสั่งซื้อเมื่อลูกค้าทำการซื้อก็ทำการจัดส่งทางไปรษณีย์หรือทำการนัดรับตามแต่จะตกลงเป็นต้น รายได้ของการขายลอตเตอรี่ ถ้าขายหมดก็จะมีกำไรพอสมควร ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เรารับมา หรือบางคนเพิ่มจุดเด่นด้วยการรับซื้อรางวัลเลขท้าย ก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางด้วย ส่วนรายได้จากช่องทางสุดท้ายคือ หากขายไม่หมดก็มีโอกาสถูกรางวัล ซึ่งเรื่องของโชคและดวงบางทีก็มองข้ามเรื่องนี้ไม่ได้เช่นกัน 10. ต้นไม้ดอกไม้ แม้ไม่ใช่อาหารไม่ใช่ของกิน แต่ต้นไม้ดอกไม้ก็ยังถือว่าเป็นความสุขทางใจ โดยเฉพาะคนที่มีพื้นที่ในการเพาะต้นไม้ พรวนดิน จะนิยมซื้อดอกไม้ ต้นไม้มาปลูกเพิ่มความร่มรื่นให้กับบ้าน เคล็ดลับในการขายที่ช่วยให้ขายดี นอกจากการขายหน้าร้าน ควรเพิ่มช่องทางออนไลน์ โดยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ ดอกไม้ วิธีการรักษา และแนะนำสินค้าใหม่ๆ หรือหากมีบริการรับจัดแต่งสวนก็จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้คนเลือกใช้บริการได้มากขึ้นคำว่าสินค้าขายดีทุกยุคสมัยก็ไม่ใช่แค่ว่าจะเลือกสินค้าที่เรายกตัวอย่างมาวางขายเฉยๆ แล้วจะมีรายได้ทันที สำคัญคือกลยุทธ์การขาย เทคนิคการทำตลาด การเข้าถึงลูกค้า ยุคนี้พ่อค้าแม่ค้ามีจำนวนมาก การแข่งขันมีสูง เราต้องพยายามให้ลูกค้ารู้จักเรามากที่สุด หมดเวลาที่รอลูกค้าเข้าหาเรา พ่อค้าแม่ค้ายุคใหม่จะต้องเข้าหาลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายที่มากขึ้น สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ